การทำงานที่นี่เริ่มทำให้ฉันประหลาดขึ้นจริงๆ ฉันไม่เคยชอบทำงานกะกลางคืนเลย แต่ก็เป็นความผิดของฉันแน่นอนเพราะว่าฉันมาเลือกมาทำงานที่นี่ ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในวิทยุเมื่อเร็วๆนี้ คำเตือน นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม มีสิ่งมีชีวิตลึกลับถูกมองเห็นในพื้นที่ อย่าลืมรายงานกิจกรรมที่คุณเห็นสิ่งผิดปกติ
Great.
ดีเลิศเลย อย่างน้อยฉันก็ได้ยินมันก่อนที่วิทยุไร้สาระนี้จะตัดออกอีกครั้ง
ฉันขอลงก่อนนี่เฮ้ยอยาอยาอยา
ก็มันเป็นที่ของฉัน
ทำไมอ่ะ อะไรของแกเนี่ยโอ้ยจบแล้ว
แล้วอะไรของแกล่ะก็ฉัน เป็นคนลงก่อนอะ
ฉันไปก่อนดีกว่า
แล้วพวกแกจะทะเลาะกันทำไม
แกเนี่ย
สรุปก็คือฉันผิด
เนี่ย
ไปดิไปเลยไปเลย
ต่อไปก็คือการเข้าออกสวิตช์นะครับ โอ้กดเข้าไป เฮ้ยเหมือนมีคนนอนด้วยนะทุกคน
อุ้ยมีคนนอนด้วยแกมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
อันนี้เขาให้เราเปิดไฟนะครับ
โอ้ยเปิดไฟเหรอเดี๋ยวฉันไปเปิดไฟข้างในนะ
กดเปิดตรงนี้ อันหนึ่ง เปิดไฟให้ครบ3อันโอเคแป๊บนึงนะครับ
อุ้ยฉันเปิดเสร็จแล้วนายเข้ามาเปิดให้ฉันหน่อยอันนี้อะไรเนี่ย
ต่อไป นาฬิกาจับเวลา
พอดีว่าฉันดูนาฬิกาไม่เป็นอ่ะ <laughs>
อันนี้ เวลาไม่ถูกต้องเราต้องจัดให้มันถูกต้อง เหมือนว่าฉันจะได้ยินเสียงรถไฟนะ รถไฟน่าจะผ่านไปแล้วแหละ
อุ้ยฉันตรวจตารางรถไฟนะ
ต่อไปเราก็ทำการตรวจตารางรถไฟนะ
อ๋อโอ
นายตรวจให้ฉันหน่อยดิ
เคฉันกำลังพิมพ์อยู่
อ่ะฮะ
ดูตรงนี้นี่หว่าโอ้ดูตรงนี้อ๋อฮะฉันว่าทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีนะเพื่อน
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เออ โฆษณานี่เด้งเยอะจริงๆเลย
ต่อไปก็คือการรอลูกค้าสิเนาะฉันก็
เดี๋ยวรอให้ลูกค้าเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวฉันออกมาดูตรงนี้ ไอ้คนนี้มันยังไม่ตื่นเลยดูดิ
ปล่อยให้มันหลับไป
มันนอนตั้งแต่ชาติไหนวะเนี่ย ต่อไปวัสดุประสงค์ของเราก็คือรอลูกค้าเข้ามานะครับ ลูกค้าน่าจะ เข้ามาแหละ อันนี้อะไรซื้อ
ไปดูบรรยากาศข้างนอกบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรอข้างในใช่ไหม ตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับผมมาทำงานใหม่ๆเราไม่รู้อะไรเลย มาดูข้างนอก อันนี้รถของเรา
เราก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน
ไงลูกค้าเข้ามาแล้ว เออไปเร็วเร็วไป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  อ๋อนี่ไงเพื่อนเรารับลูกค้าแล้ว
สวัสดีฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟไปยังปารีส
อ่า
น่าจะได้อยู่นะก็เท่าไหร่วะเพื่อน
ได้ไหม
อ่าฮะ
ก็โอเคนั่นจะเป็น70 ดอลลาร์และ25 กีบ
ว้าวนั่นมันแพงมากเลยนะ
แพงตรงไหนวะ อะไรเนี่ยแพงอะไรแพงอะไรเดี๋ยวตบกะโหลก
ใช่มันเป็นตั๋วรถไฟไปปารีสอย่างแท้จริงคุณ
เออเนาะเนี่ย เห็นไหม
ไม่ว่าใครนี่คือเงินสดเก็บไว้แลกเปลี่ยนไว้ด้วย
คาดหวังอะไร
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
แค่นี้เองโอ้รับไม่ได้เดี๋ยว
โอ้งั้นฉันขอเก็บเงินก่อนนะ
เอาเลยเพื่อนเราแบ่งค่อยแบ่งกันคนละครึ่ง
โอเคเราไปดูข้างนอกกันนะว่าเป็นไงบ้าง เหมือนว่าไม่มีรถไฟ นี่อะไรเอ่ย เราก็เดินไปเรื่อยๆอันนี้โอ้โหสนิมกินหมดแล้ว อ๋อนี่ไอ้ลูกค้า ไอ้ลุงตาแก่ใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวเด็กคนหนึ่ง
เพื่อนทำอะไร นี่มาแล้วเนี่ยโอ้โห
ลูกค้ามาใหม่ลูกค้ามาใหม่
มาก็เร็ว
สวัสดีครับ
เรารับลูกค้าอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ป้าเอ้ยป้า
เอามาได้มาสวัสดีครับไม่สวัสดีค่ะมาเดี๋ยวโดน
ป้าเฮ้ยไม่ฟังเลย ไปเราต้องมุ่งหน้าเข้าไปในร้าน โอ้ยเข้ามาแล้วข้างนอกฝนตกนะทุกคน
โอ้เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญมาเลยครับลูกค้า
โอเค เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีกี่รอบแล้วเนี่ยมาเข้ามาเข้ามา
อืมโอ้ยถึงแล้วถึงเว้ย
เออป้าเป็นลูกค้าคนใหม่นะเนี่ย กดคำช่วยเหลือก่อน เอ๊ะเมื่อไหร่รถไฟปารีสจะออก อ๋อมันยังไม่มาถึงป้า ฉันว่ามันจะปรากฏขึ้นในวันพรุ่งนี้นะ เอ้าน่าสนใจดีบางคนบอกฉันว่ามันไปแล้วดังนั้นเขาชอบเอาตั๋วของฉันไป
<laughs> น่าเสียดายมากเลยใช่ไหมอะ <laughs>
เออเอออืมฉันขอคืนได้ไหมฉันถูกหลอกลวงคุณรู้ไหม สมน้ำหน้า
เออใช่สมน้ำหน้า
คุณมีหลักฐานใดๆหรือไม่ใครขโมยของคุณไป อืมฉันจะไปโกหกเกี่ยวกับสิ่งดังกล่าวทำไมอ่ะ
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในลาวขอ
ฉันถึงบันทึกตัวเองชู ฉันจะได้รับการคืนเงินอย่างน้อยที่สุดไหมโอ้ไม่ไม่ไม่คุณควรจะฉลาดกว่านี้ บริการลูกค้าได้แย่มากฉันจะไปแจ้งผู้กับผู้จัดการของคุณให้ได้รับทราบเลย โอเคคุณไปทำอย่างนั้นฮ่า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  ฮ่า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 
ฮ่อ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 ไปเลยไปเลยตาแก่ยาย
ไปเลยไปเลยไป ก็ความเร่งด่วนตำรวจได้ออกมาและบอกเราว่ายังมีชีวิตอยู่ ยังมีสัตว์ร้ายที่ไม่มีแขนมีแต่หัวกับขาออกอาละวาด โปรดให้ทุกคนใจเย็นๆ พวกเรากำลังค้นหามันอยู่ และถ้าเกิดเจอสิ่งอะไรที่มันแปลกประหลาดอย่างที่เราบอกให้โทร 911
โอ้อะไรครับเนี่ย มันแย่ลงทุกวันเลยอะโอ้โห เอ้ยไม่ใช่ทุกวันในวันนี้ อุ้ย ตกใจตกใจ ว้าว คุณมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรเกิดขึ้นอะเกิดอะไรเกิดขึ้น อุ้ยนี่มันใครเนี่ยโอ้ยอุ้ยใครวะใครวะมันมาจากไหนเนี่ย
โอ้ไอ้ม้ามีเขาเอ้ยเหมือนไม่มีมือเลย ฉันช่วยคุณได้หรือไม่
เพื่อนนี่มันใครวะมันมาจากไหนเนี่ย โอ้โหตัวประหลาดตัวประหลาด
สวัสดีตัวรถไฟไปปารีสกันนะ
โอ้
อุ้ยแกจะมาขโมยตั๋วของเรางั้นเหรอ
เอออะไรนะ
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมแก
อ๋อใช่ๆได้แน่นอนได้
เดี๋ยวโดนบัตร
แต่นั่นเป็น70และ25
ไม่
เอาไม่มีตังค์มาทำเพื่ออะไรเนี่ย
อุ้ยไม่มีตังค์แล้วมาทำไมโอ้จะมาสั่งอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษไหม คุณยังต้องการตั๋วหรือไม่ฮะ
จะไปขอโทษมันทำไมเพื่อน
ฮะ
ต้องการตั๋วฟรีตอนนี้
ไอ้นี่ไม่มีเงินแน่เลย
โอ้ no เออ นี่ไม่ใช่บ้านการกุศลเพื่อน
โอ้ไม่รู้เรื่องจริงก็เนี่ยเดี๋ยวตบขวาวหลุดด้วย
กรุณาฉันต้องการมันตอนนี้ ที่นั่นว่างเปล่าในเด็ก
โอ้ no ไม่ได้ไม่ได้ ไปทำงานไปไปทำงาน คุณจะได้สิทธิพิเศษไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ต้องจ่ายก่อนหรือออกไปเถอะ
โอ้แค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายไปกลับไปดูดนมแม่เองนู่น
โอเค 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 บาย ฉันไปก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวมึงโดนกูกินนะ <laughs>
ไอ้นั่นน่าจะหลอนมากเลยนะโอ้โห
เดี๋ยววันหลังถ้าเห็นมาอีกเนาะเดี๋ยวถอนเกงใน
<laughs> ภายหลังในคืนนี้ โอ้ว้าว สถานีที่นี่ค่อนข้างที่จะระเบียบมากเลยนะเพื่อน
โอ้ใช่ใช่ใช่
ต่อไปเราก็ทำการทำความสะอาดนะ
ผมว่า ไปเอาไม้กวาดดีกว่าไหมเพื่อน
ไปหยิบไม้กวาด
ไม้กวาดไม้กวาดไปเอา
ไม่หยิบได้ไหมอ่ะ ใช้มือเก็บละกัน ไม้กวาดอยู่ตรงนี้
นี่น้อยไม้กวาดอยู่ข้างในทำไมไม่มาโอ้ย
โอ้ยรับไม่ได้ กดยังไงเมื่อกี้ นี่ทำความสะอาด เราทำความสะอาดของเราก็คือการเก็บขยะนะครับ เก็บขยะแล้วก็ เก็บขยะ อันนี้เราต้องทำให้มันระเบียบที่สุด โอ้นี่มันกินไม่อันนี้
ผมว่าไม่น่าเอาไม้กวาดใช้มือเก็บก็ได้
โอ้ดู
มันช้าหรือเปล่า
เรียบร้อย
อุ้ยใครมาขี้ตรงนี้วะเนี่ย
โอเคเราก็
โอ้ย
ยังมีขยะอยู่นะครับ
โอ้โหคนบ้าอะไรมาขี้อะไรตรงนี้วะ
นี่ขยะตรงนี้ เนี่ยใครกินน้ำอุ้ยน้ำโอ้โหน่ากินอ่ะ มีปืนด้วยทุกคนดูดิ
เฮ้ยเพื่อนฉันเก็บขี้เสร็จแล้วเนาะเหลือแค่ของนายอ่ะ
ไอชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายรอแป๊บนึง
ทำให้สะอาดด้วยแหละ
โอ้มึงจะเดินขวางเพื่ออะไรอะเพื่อน โอ้โห
อะไรอะไรอะไร
โอ้
เดี๋ยวฉันรอเดี๋ยวฉันรอทำเลยทำเลย
ไม่ได้อะ
โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อน นี่
ต่อไปก็เป็นการทิ้งขยะนะ
เนี่ยผมเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยว่ามันเป็นกระเป๋า
ข้างในน่าจะมีเงินนะเพื่อน
ตอนแรกคิดว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะเนี่ย หยิบขึ้นมา
เปิดดูเลยกระเป๋าน่าจะมีเงิน
ว้าวกระเป๋าของใครบางคน
ว้าวกระเป๋าของใครบางคนถูก
อะไรอ่ะ
บดขยี้โชคดีที่ฉันเช็คเอาท์
ขยี้โชคดีที่ฉัน เช็ค
อุ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยมาอะไรอีกแล้ว คุณมาจากไหน
อ้าวไอ้นี่แม่งสอนไม่จำเดี๋ยวเอาอะไรถอดกางเกงแม่งเลยเอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อ้าว เออ นั่นมันแปลกนะ
อุ้ยอย่าไปสนใจเลยไอ้ม้าปัญญาอ่อนนั่นนะโอ้โหมันไร้สติเว้ย
แล้วจะเจอกันเร็วๆนี้นะลาก่อน
หมายถึงความว่าอย่างไรไอ้นี่แม่งปัญญาอ่อนจริงๆเลย
หมายความว่าอย่างไร ออกไปหรือฉันจะโทรหาตำรวจ
โทรหาตำรวจดีไหมเพื่อน เอาเพื่อนหายไปไหนวะ
เฮ้ยตื่นเกิดรถไฟของคุณจะมาไม่ช้าอย่าพลาดดิไอ้บื้อ
โอ้ขอบคุณ
Oh, thanks.
ฉันจะ คิดถึงมันเยอะๆ
I totally would have missed it, huh?
มันเยอะ
ใช่คุณยินดีต้อนรับเพียงแค่ตื่นขึ้นมา
ไม่
เออตื่นขึ้นมาก็
จบ กว่ามันจะ
Will do.
ดีแล้ว โอ้โห
Stay safe, man.
ปานี้
รอตั้งนาน
I heard the creature is heading towards a train station.
นอนทำอยู่ให้ปลอดภัยครับ ฉันได้ยินว่าสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอยู่แถวๆนี้ด้วย
เฮ้ยใช่เหรอมีสิ่ง
แปลกประหลาดอะไรของแกเนี่ย
พูดมาดี
เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเจอไอ้เขาควายปัญญาอ่อน
ลูกค้าอีกแล้ว
ต่อไปเรารอลูกค้านะ
รอตรงเคาน์เตอร์แหละ
ลูกค้าอีกคนจะมา เออ
โอ้มึงยืนทำไมนั่งดีนั่ง
รอเลยอ่ะอันนี้ทำไมไม่นั่งอ่ะ ยืนทำไมอ่ะ
เอาเพื่อนก็ยืนตรงเคารพธงชาติไง
นั่งดิเพื่อน ตอนนี้
เป็นไรนะ
เหมือนเห็นว่ามีคนมาแล้ว
โอ้ยรถไฟรถไฟโอ้ยรถไฟรถไฟมาเร็วรถไฟมาเร็วโยโยเยเยเยโย
โอเคเราก็ มานั่งเช็คเอาท์นะครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ
เฮ้ยผม
เฮ้ย
รับนะ
รถไฟเลย
เพื่อนรถไฟมาแล้วนะเพื่อนไปไปเรามาดูรถไฟดีกว่าเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนดูดูดู
ขอไปดูรถไฟ
ดูรถไฟ
เฮ้ย
ก่อนอยากเห็นรถไฟ
คันนี้ดิ
รถไฟนี่ รถไฟมาแล้วรถไฟ
นี่โอ้เป็นไง
คลิปนี้ขอ6 lite เพื่อต่อ EP 2นะครับทุกคน